พายุเข้าหนักมาก หนักมากเลยทุกคน ไม่รู้สมอจะเอาอยู่หรือเปล่านะ ยอดเลย ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับทุกคน ฝนตกปรอยๆเลยนะครับบรรยากาศ ชุ่มฉ่ำมากเลย เราคาดว่าเราน่าจะเจอฝนนะครับ ฝนตกตลอดทางแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ เราจะถึงลานกางเต็นท์นะครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ วันนี้มากางเต็นท์กันที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เรามากางเต็นท์กันที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวลานกางเต็นท์ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ จะอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครที่มากางเต็นท์ที่นี่นะครับ สามารถเข้ามากางได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ มาเก็บเงินค่ากางเต็นท์กันนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นลานกางเต็นท์ ฝั่งด้านข้างไปรษณีย์นะครับ เป็นลานหญ้า มีรถเข็นด้วยนะครับ มีรถเข็นให้ขนของด้วย รถเข็นเหมือนโลตัสเลยนะครับทุกคน ฝั่งนี้นะครับ เป็นลานกางเต็นท์ลานหญ้าข้างไปรษณีย์เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงของนะครับ ทุกคน ใครที่ลงของเสร็จแล้วนะครับ ก็นำรถออกไปจอดด้านนอกไปรษณีย์นะครับ ไม่ อนุญาตให้รถ จอดอยู่ตรงนี้นะครับ นอกจากรถของไปรษณีย์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิวนะครับ ทุกคนที่ทำการไปรษณีย์โทรเลขเขาค้อนะครับ วิวสวยนะครับ ทุกคนดูดิ วิวสวยเลย
วิวสวยมากๆเลย
เจ้าหน้าที่ก็กำลังตัดหญ้านะครับ ทุกคน
ลานลานกางเต็นท์มีสามชั้นนะครับทุกคน
ข้างล่างนี้ก็กางได้หมดเลยนะครับ
ข้างล่างก็มีนะ
เสียงดังนิดนึงนะครับ เครื่องตัดหญ้า นี่นะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็กางได้หมดเลย
เตรียม ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับใกล้ฤดูกางเต็นท์แล้ว
เป็น ลานกางเต็นท์มีสองชั้นนะครับ ไปรษณีย์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ลานหญ้านะครับ เรามาดูแผนที่ท่องเที่ยวเขาค้อกัน นะครับ ก็จะเป็นแผนที่นะครับทุกคน มีพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ไปหล่มสักได้ไป ชัยภูมิได้ พิษณุโลก ทุ่งแสลงหลวงเราไปกันมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ไปรษณีย์เขาค้ออยู่ใกล้จุดชมวิวเขาตะเคียนโงด้วยนะครับทุกคน กางเต็นท์ตรงนี้ก็กว้างนะครับ มีชิงช้าด้วยนะครับทุกคน ชิงช้าให้นั่งเล่น ฝั่งนี้ลานกว้างนะครับ นี่ครับทุกคน บรรยากาศดีด้วยนะครับ ลมพัดตลอดเลยนะครับ เราพาทุกคนนะครับ เดินดูรอบๆ ดูรอบๆลานกางเต็นท์นะครับทุกคน ติดต่อที่พักลานกลางเต็นท์นะครับ
ที่พ่วงไฟ
อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ชาร์จไฟนะครับทุกคน ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ แต่สามารถนำ อุปกรณ์ชาร์จไฟนะครับ มาชาร์จได้ตรงนี้ ก็ช่วยสนับสนุนค่าไฟฟ้านะครับ ค่าความ ค่าทำความสะอาด พักเขาค้อหนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปีนะครับเขาว่ากันอย่างนั้น สามารถสั่งหมูกระทะได้ด้วยนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น อัตราค่าบริการนะครับ นี่เป็นอัตราค่าบริการนะครับ ลานกางเต็นท์นำเต็นท์มาเองนะครับ ถ้าเป็นพนักงานหรือลูกจ้างบริษัทไปรษณีย์ก็คนละหกสิบบาท ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ มีที่จอดรถคาร์แคมป์นะครับสามร้อยบาทต่อคัน ห้าร้อยบาทต่อคัน ก็สั่งหมูกระทะได้ด้วยนะครับครึ่งโลสองร้อยห้าสิบ หนึ่งโลสามร้อยห้าสิบนะครับ ติดต่อที่พัก บ้านหลังสีส้มนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นวิวถ่ายรูป สวยๆนะครับ นี่ครับทุกคน วิวดีเลยนะครับลมพัดเย็นสบาย ด้านล่างก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับสามารถกางได้ที่เขาตัดหญ้าให้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ตรงนี้ ฝั่งวิวด้านนี้ นี่ครับทุกคน เลขไปรษณีย์หกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์นะครับรถเข็นมีอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ทุกคนดูวิวด้านล่าง ลานกางเต็นท์มีหลายจุดนะครับด้านล่าง เมฆฝนกำลังมาฝนเหมือนกำลังจะตกนะครับ วันนี้เรากาง ฝั่งด้านหลังบ้านหลังสีส้มนะครับ อันนี้เป็นเต็นท์เรานะครับทุกคน วันนี้กางเต็นท์เล็กครับ โมบิการ์เด้น นี้เอาเต็นท์เล็กมาด้วยนะครับ กางง่ายสบายสะดวกเลยครับทุกคน ตรงนี้ นี่นะครับเต็นท์เรา กางวิวสวยๆแบบนี้เลยครับหน้าเต็นท์เปิดเต็นท์มา เจอวิวเลยสวยมาก นี่ครับ เมฆฝน กำลังมานะครับ มืดมาเลยทุกคนบรรยากาศดีนะครับ สวยด้วย ค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยบาท พาทุกคนไปดูห้องน้ำกันบ้างนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ ตรงบ้านหลังสีส้มนะครับ นี่นะครับห้องน้ำ ห้องน้ำชาย อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่างล้างหน้านะครับ ทุกคน ตรงนี้สามารถชาร์จไฟได้นะครับ ชาร์จแบตได้ แต่ต้องดูแลของตัวเองนะครับ นี่เป็นโถฉี่ของผู้ชาย ห้องน้ำมีสามห้อง เป็นชักโครกนะครับ มีที่แขวน ให้ มีฝักบัวให้ แล้วก็สามารถตักน้ำอาบได้นะครับ ห้องน้ำผู้ชายมีอยู่สามห้อง ด้านข้างฝั่งนี้ ก็ เป็นอ่างล้างหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ติดกับป้ายพักเขาค้อหนึ่งคืนอายุ ยืนหนึ่งปีนะครับทุกคน ส่วน ฝั่งด้านขวาก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ มีอ่างล้างหน้าให้ อ่างล้างจาน มีอยู่ให้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่างนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็มีอ่างล้างหน้าให้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะครับ ห้องน้ำหญิงก็มีประมาณสี่ห้องนะครับ เดินทะลุมาด้านหน้าฝั่งนี้ ก็เป็น ด้านหน้าของไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ฝั่งนี้เลยลานไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับทุกคน ก็ แต่รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะอยู่นะครับ ด้านนี้บรรยากาศดีเลยนะครับทุกคนฝนกำลังจะตกแล้ว เราเจอฝนอีกแล้วนะครับ มากางเต็นท์ ส่วน ด้านนอกฝั่งนี้นะครับ เป็น ที่จอดรถ ที่จอดรถนักท่องเที่ยวนะครับ สามารถ เข้ามาชมวิวได้ ฝั่งด้านนู้นก็ทางไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ทุกคน เราไปกันมาแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจาก ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถ จอดได้ไปถึงด้านล่างเลยนะครับ ทุกคน ด้านล่างก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ สามารถเดินลงไปรับประทานอาหารได้นะครับ สะดวกสบายครับทุกคน โอเคเลยนะครับ บรรยากาศดีด้วย ฝนก็กำลังจะตกนะครับ นี่นะครับ ทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ลานกางเต็นท์ไปรษณีย์เขาค้อนะครับ ด้านล่างเดี๋ยวช่วงเย็นๆเราว่าวันนี้ว่าจะไม่ทำกับข้าวกินกันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเดินลงไปหาอะไรกินด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีพวกอาหารตามสั่ง บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ไปรษณีย์เขาค้อ อำเภอเขาค้อนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ คนก็ ทยอยมากางเต็นท์เรื่อยๆนะครับทุกคน
ที่จอดรถ
เย็นแล้วก็ ยังมีคนมากางเต็นท์กันอยู่นะครับ เรามาถึงลานกางเต็นท์ประมาณเก้าโมงเช้านะครับออกมาจากกรุงเทพ
แต่ว่าคนเต็ม
ตีสามใช้เวลาเดินทางประมาณหกชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ไม่อนุญาตให้จอดในไปรษณีย์นะครับทุกคน ลงของเสร็จก็นำรถมาจอดด้านล่างนะครับ มีที่จอดรถให้ ยาวไปถึงทางเข้า ด้านหน้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารตามสั่งนะครับทุกคนมีข้าวต้มหมูต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีน้ำแข็งน้ำดื่มนะครับ อาหารตามสั่ง ฝั่งนู้นก็เป็นมินิมาร์ทนะครับทุกคน สะดวกสบายนะครับของกินเพียบเลย นี่ร้านกาแฟ มินิมาร์ทฝั่งนี้ก็มีนะครับ ซื้ออาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน อาหารข้างล่างไปรษณีย์เขาค้อนะครับถูกมากเลยนะครับ ข้าวสองกล่องส้มตำ ก็ น้ำแข็งหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีอะไรบ้างครับ
มีผัดเผ็ดหมูป่าแล้วก็ข้าวผัดนะครับแล้วก็ส้มส้มตำปูปลาร้านะครับแล้วก็น้ำแข็ง
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า วันนี้เราจะไม่ทำกับข้าวกินกันนะครับทุกคน
ทุกคนอันนี้จะเป็นบรรยากาศ ช่วงหัวค่ำนะครับตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ลมพายุกำลังมาเลยนะครับดูฝั่งนู้นนะทุกคน ดูต้นไม้นะครับ ลมแรงมากเลยทุกคน เราชาร์จแบตไว้ยังไม่เต็มเลยนะ ฝั่งนู้นมืดมาเลยนะ ทุกคนฝั่งนู้น คาดว่าจะไม่รอดฝนนะครับเย็นนี้ เต็นท์เราก็อยู่ตรงนู้นเลย นะครับทุกคนเต็นท์เราอยู่นู่น นะครับข้างล่างจะเป็น พวกที่พักรีสอร์ทนะครับแล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะครับอยู่ข้างล่าง คนดู ลมมาแล้ว ดูดิ ลมมาแล้วทุกคน สุดยอดเลย ลมมาแล้ว จะเดินไปดู ที่ชาร์จแบตเอาไว้นะครับ ลมมากำลังแรงเลย ฝั่งนู้นปิดภูเขาแล้วนะครับ ยังไม่เต็มเลยทุกคน นู่นนะทุกคน พายุกำลังมาดูต้นไม้ อากาศเย็นนะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม องศาตอนนี้ ด้านชั้นล่างนะครับ ไม่ค่อยมีคนกลางครับ นี่ครับ มาแล้ว มาแล้ว จุดถ่ายรูปเช็คอินนะครับ กับต้นไม้ใหญ่ ลมแรงแล้ว ฝั่งโน้นมืดมาเลย มืดมาเลย มีคนกลางข้างล่างสองเต็นท์นะครับวันนี้ ฝั่งนู้นน่าจะฝนตก ดูภูเขาลูกนั้นสิทุกคน ฝนปล่อยๆมาแล้วนะครับ โอ้ลมมา ดูดิ ดูดิ ดูเต็นท์เรา ดูเต็นท์เราทุกคน สุดยอดครับ โอ้สุดยอดนะครับเนี่ย นะครับ มาแล้ว มาแล้ว ดูเมฆของไหลมานะทุกคน ไหลมาเต็มเลย ไหลมาเต็มเลย โอ้แรงมาก เห็นหญ้านะทุกคน เห็นหญ้าไหม เรากำลังเก็บของกันทุกคนทุกคนดูข้างล่างหน้าเต็นท์นะ ทุกคนเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มันเป็นเมฆนะครับ ลอยต่ำนะครับกำลังไหลผ่านไปรวดเร็วมากเลยทุกคน นี่นะครับ เราปิดเต็นท์หลอดเอาก่อนนะครับ โอ้ลมมาแล้ว ดูดิ ทุกคน สุดยอด ดูดูดู เนี่ยทุกคนโอ้ ลมมาถึงเราแล้ว
โอ้ ลมแรงมาก
เอานี้เกี่ยวหน่อย เออเกี่ยวนั่นแหละอุ้ย ตะเกียงหลุดบอกแล้ว จ้าลมแรงทุกคนมาแล้ว ดูเมฆ เจอพายุนะครับวันนี้ ตอนนี้พายุเข้าหนักมาก หนักมากเลยทุกคน ไม่รู้สมอจะเอาอยู่หรือเปล่านะ ยอดเลย อุ้ย เห็นไหมหลุดแล้ว จับไว้จับไว้ จับไว้นะครับ โอ้ จับไว้จับไว้ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ทุกคนดูหมอก ไอหมอกนะครับ ดูสิ ไอหมอกนะครับ เต็มฟุ้งไปหมดเลยนะครับ แต่ยังไม่เจอทะเลหมอกนะ หมอกรอบๆอากาศเย็นมากทุกคน สิบเก้า ยี่สิบ ตอนเช้านี่ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ ช่วงหัวค่ำลมแรงนะครับ ตอนเช้าไม่มีลมแล้ว มีลม เย็นๆค่อยๆพัดผ่านเบาๆ เห็นไหมทุกคน อากาศดีมาก เราจะพาทุกคนเดินไปดูฝั่งนู้นด้วยนะ เห็นไหมทุกคน ดูสิ เราพาเดินดู ลานกางเต็นท์ ฝั่งนี้ดูนะครับ ดิ หมอกมานะ มีหมอกแต่ยังไม่มีทะเลหมอก เห็นไหมหมอกเต็มไปหมดเลย ฝั่งนี้หมอกเต็มเลยมองไม่เห็นภูเขาเลย นี่โอ้โห ฝั่งนี้จะเป็นภูเขานะทุกคน ตอนนี้คือหมอกมันปิด บังภูเขาไปหมดเลยนะ มีม้านั่งให้นั่งเลยนะทุกคน ต้นนี้สวยมากเลยนะจุดถ่ายรูป พามาดูฝั่ง ลานกางเต็นท์นะครับ นี่เป็นจุดเช็คอิน เขาถ่ายรูปกันเยอะๆเห็นไหม รีสอร์ทข้างล่าง นะ นี่บรรยากาศลานกางเต็นท์ตอนเช้าๆลานกางเต็นท์ไม่ใหญ่นะครับตรงนี้เป็นลานเล็กๆนะครับ ดูดิ เห็นไหม มีต้นไม้สวยๆนะครับ ก็จะเป็นต้นสน อ่ะ เดินไปฝั่งเต็นท์เรากันดีกว่า ดูฝั่งโซนไปรษณีย์กันนะทุกคน หมอกฟุ้งไปหมดเลย อากาศดีมากๆนี่ดูดิ เขาค้อ หมอกปกคลุมไปทั่วเลย ดูลานจอดรถ นะครับที่ที่เรา เดินลงไปซื้อข้าวกันนะทุกคนดู ถนนใหญ่ หมอกปกคลุมไปหมดเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้นะครับ ไปรษณีย์เขาค้อ บรรยากาศหน้าเต็นท์เรานะทุกคน เต็นท์เราเอาหลังเล็กกลางนะครับวันนี้ เพราะลมมันแรงนะทุกคน บรรยากาศ หมอกนะครับ หลังนี้นะครับจะเป็นบ้านพักนะครับที่ บริการนักท่องเที่ยวนะครับตามราคาป้ายเลยทุกคนนอนได้ถึงหกคนเลยนะ บุคคลทั่วไปหลังละสองพันนะครับ นอนได้หกคนนะครับ ทุกคนดูสิ บรรยากาศที่ สวยไหมอ่ะ บรรยากาศหน้าเต็นท์เรา ดูดิ ยอดเลย เห็นไหมทุกคน หมอกฟุ้งไปหมดเลยนะน่าจะฟุ้งทั่วทั้งอำเภอเลยนะครับทุกคน แต่ต้องลุ้นนะครับว่าสายๆจะมีทะเลหมอกหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะทุกคนนะ อากาศดีมากเลยตอนนี้ หมอกเริ่มจางแล้ว ดูดิ ตรงภูเขาครับ ข้างล่างเริ่มเห็นชัดแล้วนะ แต่เห็นทะเลหมอกอยู่ฝั่งนู้น เห็นไหมทุกคน แล้วเราก็เช็ดเต็นท์ให้แห้งก่อนนะครับทุกคนตอนเช้า เพื่อที่เราจะได้เก็บเต็นท์นะครับไม่ให้มันชื้นมากนะครับ ก็ใช้ผ้าซามัวนะครับ ที่สำหรับเช็ดรถนะครับทุกคน เอามาเช็ดได้เลยนะทุกคน มันจะแห้งเร็วมากเลยนะ จุดน้ำนี่คือแบบ แห้งไปเลยนะทุกคน คนคนมีติดไว้นะ เห็นไหมครับ ดูบรรยากาศ หน้าเต็นท์เราดิเห็นไหม นั่งมองชิวๆได้เลยนะทุกคน มีทะเลหมอกอยู่ไกลๆนะครับวันนี้ เราก็เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาบน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ขณะนี้เวลาประมาณ เกือบเก้าโมงแล้วนะครับเราก็จะ พากัน กลับแล้วนะครับ กลับไปต่อที่ใหม่นะครับทุกคน